สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนากรกฎนะคะ สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษเนาะดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงประจำเดือนกันยายน 2564 นี้ของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ หากคำทำนายชุดนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ จะเกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใดขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนานะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะโอเค แม่หมอจะขออนุญาตหยิบไพ่10ใบแรกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพื้นดวงกันก่อนเนาะ Judgment ค่ะ 6 เหรียญค่ะ ว้าว ราชาถือถ้วยค่ะ 9 ไม้เท้าค่ะ The Moon ค่ะ 1 ถ้วยค่ะ 10 ไม้เท้าค่ะ3 ถ้วยค่ะ ว้าว The World ค่ะ แล้วก็ Hermit ค่ะ โอ้โห ไพ่สวยมากเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ เดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือว่าการรู้ ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องจริง สัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดมากสำหรับชาวราศีกรกฎ แล้วก็แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยว่าในเดือนนี้นะคะกันยายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่พลังบุญของคุณนะคะ เข้ามาเติมเต็มนะคะจะเหมือนกับว่า พลังกุศลพลังบุญที่คุณอุทิศสะสมไว้และได้ทำนะคะจะเข้ามาช่วยผลักดันนะคะให้การงานและการเงินของคุณนะคะที่ติดขัดหรือมีอุปสรรคนะคะพบกับความสำเร็จจะมีคนแนะนำจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือจะมีคนมาบอกเรื่องดีๆข่าวดีๆหรือช่องทางดีๆให้กับคุณหรือจะมีคนมาช่วยแนะนำช่วยแก้ไขในปัญหาหรือในทางออกนะคะในสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ว่าควรจะไปยังไงปัญหาที่เจออยู่เนี่ยจะมีทางออกแบบไหนนะคะอันนี้มันบอกว่ามันมาจากพลังบุญผลบุญที่คุณแบบทำเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเหมือนกับ ชาวราศีกรกฎอะหลายๆคนนะคะที่เป็นนักปฏิบัติแล้วก็ คุณได้อุทิศบุญส่งบุญใดๆเนี้ยให้กับใครก็แล้วแต่เขาขึ้นมาบอกว่าเขาได้รับนะคะแล้วก็เหมือนเขาจะมาช่วยแล้วก็ผลักดันให้สถานการณ์ต่างๆที่ติดขัดอยู่หรือเป็นปัญหาสำหรับคุณน่ะมันประสบความสำเร็จมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขแล้วมันสามารถที่จะประคับประคองแล้วก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเฮ้ยคุณต้องเชื่อในพลังบุญนะชาวราศีกรกฎเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบขึ้นมาชัดเจนมากแล้วในขณะเดียวกันชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะที่ได้ส่งบุญอุทิศบุญให้กับเหล่าวิญญาณจิตวิญญาณบางอย่างสัมภเวสีผีไม่มีญาติหรือให้แบบไม่ระบุเจาะจงไม่ระบุผู้หนึ่งผู้ใดค่ะเขาขึ้นมาตอบว่าเขาได้รับนะคะแล้วก็เขาก็จะเหมือนกับว่ามันพลังบุญตรงนี้มันจะมาเป็นแรงเหวี่ยงในช่วยให้การเงินของคุณนะคะมีความคล่องตัวมากขึ้นการงานของคุณนะคะไม่ติดขัดแล้วก็สามารถที่ยังจัดการแล้วก็ประคับประคองอยู่ไปได้แม่หมอบอกอย่างหนึ่งว่าใครที่เป็นสายนักบวชสายนักปฏิบัติสายที่แบบนับถือครูบาอาจารย์เป็นพระปฏิบัตินะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายท่านพญานาคนะคะใครที่อุทิศบุญให้กับเหล่าพญายมนะคะหรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิอบายนรกภูมิอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าสวรรค์หรือว่าคนที่ แผ่สามแดนโลกธาตุอันนี้เขาขึ้นมาแบบนี้เลยคือเขาบอกว่าพลังบุญในเดือนนี้มันจะมาเกื้อกูลเกื้อหนุนชาวราศีกรกฎแล้วก็จะทำให้เกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างเป็นอย่างแบบปาฏิหาริย์แบบมิราเคิล ต้องบอกแบบนี้นะคนที่บูชาสายพญานาคสายท่านท้าวอนันตนาคราชนะคะหรือว่าใครที่บูชาพญานาคในลักษณะพญานาคสีน้ำเงินนะคะพญานาคสีเหลืองนะคะหรือว่า ลักษณะพญานาคสีทองก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้ค่ะคุณจะเห็นพลังการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่ ไม่น่าเชื่อแบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นมันคิดไม่ออกมันก็คิดออกมันไม่มีหนทางมันก็หาหนทางได้แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเตือนคุณแล้วท่านก็อยากจะให้คุณ กระทำต่อไปก็คือ 1 ค่ะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะหมายความว่าดูแลตัวเองทั้งสภาพกายสภาพใจนะคะประเด็นที่2คือปฏิบัติค่ะสวดมนต์ทำสมาธินะคะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระถ้าไม่สามารถจุดได้นะคะก็ขอให้ทำให้สม่ำเสมอแล้วก็ถ้าที่สำคัญนะคะถ้าทำอยู่แล้วก็คือขอให้ทำต่อไปมีพลังขึ้นมาเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะบางท่านอาจจะไม่ได้กรวดน้ำต้องพูดแบบนี้นะคะบางท่านอาจจะไม่ได้กรวดน้ำเขาบอกว่าในเดือนนี้อยากจะให้เป็นเดือนแห่งการกรวดน้ำแปลกมากเลยอะเหมือนกับให้สายน้ำอะค่ะเป็นตัวช่วยเชื่อมระหว่างพลังบุญของคุณกับพลังกุศลของคุณตรงนี้แล้วก็เชื่อมมาถึงตัวคุณแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนกับว่าเชื่อมมาเพื่อให้บุญทันกัน อันนี้เป็นพลังงานที่แปลกมากนะแม่หมอก็ไม่เคยอ่านแบบนี้เหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าให้บุญมันทันกันหรือให้บุญมันมาหนุนนำหรือให้บุญมันมาหล่อเลี้ยงอันนี้ลองทำดูนะคะแล้วก็ในเดือนนี้ไพ่พูดว่าถ้าสมมุติว่า <laughs> มีใครนะคะที่บอกว่าเข้าใจจะทำความจริงของชีวิตเช่นสมมติว่าในช่วงที่คุณกำลังมีปัญหาไปขอความช่วยเหลือใครแล้วไม่ได้รับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเงียบเฉยไปหรือว่าเขาห่างเหินไปหรืออย่าโกรธเขานะคะอันนี้คือทุกคนต้องประคับประคองชีวิตเราก็ต้องประคับประคองชีวิตเราเหมือนกันถูกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ผ่านได้ด้วยพลังบุญโอเคนะอันนี้เป็นสิ่งพลังงานในพื้นดวงของคุณเดี๋ยวเรามาเจาะกันดูในเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วดูกันว่าชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่ะต้องมูเตลูยังไงให้มัน โอเคตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ โอเคค่ะแม่หมอขอดูเรื่องการงานในเดือนกันยายนของชาวราศีกรกฎนิดนึงค่ะ สี่ถ้วยอาจจะมีช่องทางมีโอกาสหรือมีใครมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้นะคะในเรื่องของการงานหรือในขณะเดียวกันตอนนี้คุณกำลังเซ็ง <laughs> โอ้ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาบอกมาให้โอกาสนะจ๊ะ6ถ้วยมีข่าวดีโอ้ยยินดีด้วยเลยค่ะใครรองานเข้าหรือใครรอการติดต่อจากต่างประเทศหรือใครรอการติดต่ออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งจะได้รับข่าวดีในเดือนนี้เลยโอ้โห8ถ้วยThe Empress เฮ้ยสวยเขาบอกว่าจากที่มันอื้อๆตึงๆมึงๆกระมันแบบคิดไม่ออกเลยแบบว่าอุ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเฮ้ยมันจะได้คำตอบแล้วมันจะได้คำตอบแล้วจริงๆแล้วเหมือนกับว่ามันทำให้คุณอุ่นใจอ่ะมีงานเข้าแล้วจ้ะมีงานเข้ามีจังหวะมีโอกาสที่ดีแล้วเฮ้ยไพ่คุณสวยมากเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ลูกน้องเฮละ แล้วคุณก็เฮละ เรารอดแล้ว นี่ ระวังงานจะเข้าแบบปัจจุบันทันด่วนกระทันหันเลยนะ แบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจ โห อันเนี้ยอาจจะเป็นพรที่คุณขอท่านท้าวเวสสุวรรณไว้ ขอพระพิฆเนศไว้ หรือว่าพลังบุญจากการที่คุณได้ไปทำบุญลงศพ หรือไปทำบุญอะไรสักอย่างนึง หรือใครอะปรับเปลี่ยนอะไรฮวงจุ้ยเกี่ยวกับหน้าต่างประตูบ้าน หรือเกี่ยวกับตึก หรือเกี่ยวกับพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย นะ หรือใครขยับอะไรหรือใครไปทำอะไรนะแม่หมอว่าเป็นลักษณะเหมือนกับการแบบขอพรเนี่ยเฮ้ยแต่กำลังจะบอกว่างานอาจจะเข้า แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมาแบบฉุกละหุกระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนอันเนี้ยแบ่งเวลาให้ดีๆ แล้วในเดือนเนี้ย <laughs> ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะไม่ได้ทำงานเต็มเวลานะ อาจจะว่างครึ่งเดือนทำครึ่งเดือนว่าง10 วันทำ20 วันก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะเหมือนกับว่าแบบรองานมาแล้วคุณก็ทำให้เสร็จตามกำหนด ซึ่งคุณจะเสร็จทันตามกำหนดแหละ แล้วก็รับรองว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เอ้ยขอแสดงความยินดีด้วย เรามาดูการเงินกันดีกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบลูกน้องไม่พออะไรเงี้ยคุณอาจจะได้ เขาเรียกอะไรนะมือปืนรับจ้างนะเพราะว่าแบบดูตามสภาพเนื้องานในแต่ละงานแล้วกันเนาะ เรามาดูกันว่าแล้วการเงินเราเป็นยังไงชาวราศีกรกฎ ว้าวเด็กถือไม้เท้าใช้ได้อยู่เฮ้ย1เหรียญโอ้โหจ็อบเล็กแต่มาบ่อยหรือว่าเป็นจ็อบเล็กหรือว่าเป็นจ็อบเดียวที่แบบเข้ามาแล้วปังใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ The World เห็นไหมเขาถึงได้บอกในพื้นดวงว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆทั้งกายวาจาใจเพราะงานมันจะเข้าแล้วเงินมันจะเข้า3ดาบเฮ้ยถ้าคุณจับถูกทางคุณสวนกระแสเลยนะ The Tower ยังเตือนเหมือนเดิมนะก็คือว่ายังเตือนเหมือนเดิม <laughs> คืองานจะมาแบบฉุกละหุกกระทันหันปัจจุบันทันด่วนตั้งสติให้ดีตั้งอะไรให้ดีนะแล้วก็ที่สำคัญนะชาวราศีกรกฎบางคนน่ะที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงยังต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสเสี่ยงหรือมีโอกาสที่แบบต้องไปใกล้ชิดหรือว่ามีโอกาสที่อยู่ในเหมือนกับต้องอยู่ในช่วงเวลากักตัวเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปไงในพื้นดวงว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วบางคนอาจจะได้ทำงานแค่ครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนหยุดลักษณะแบบนี้แต่กำลังจะพูดว่าเฮ้ยมันการเงินดีคือจ็อบอะจ็อบกับงานมาด้วยกันแน่นอนนะสำคัญสุดคือจับให้ถูกทิศถูกทางวางแผนให้ดีๆเพราะว่าในช่วงสถานการณ์ที่แบบนี้มันอาจจะแบบ คือสวนกระแสก็จริงแต่ว่าต้องดูดีๆว่าแล้วเราจะคือวางแผนพอได้งานมาปุ๊บต้องวางแผนต้องคิดเลยว่าอาจจะจัดการจัดส่งยังไงจะทำอะไรยังไงแล้วเท่าที่ดูอ่ะแม่หมอตอนนี้นึงคือเรื่องบริวารคือถ้าสมมติว่าใครต้องรับมือปืนรับจ้างเข้ามาแบบชั่วคราวต้องดูดีๆนะว่ามือปืนรับจ้างพาโควิดมาด้วยหรือเปล่าหรือถ้าเกิดสมมุติว่า มีพนักงานในทีมที่แบบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดคุณก็ต้องจัดสรรในเรื่องของเวลากำลังคนให้ดีเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันจะฉุกละหุกทั้งงานและทั้งเงินที่เข้ามาเฮ้ยแต่คุณจะต้องทำให้ได้นะแล้วคุณทำได้แน่นอนแล้วมันจะผ่านไปได้งั้นมาเช็คสุขภาพกันดีกว่าว่าเราจะพ้นไหมแล้วเราจะได้ไหมแล้วเราจะรอดไหมนะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้าง The Empress ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับการพักผ่อนการกินการอยู่การใช้ชีวิตแล้วนะไพ่บอกว่าให้ดูแลตัวเองแล้วนะ8ดาบ10เหรียญเงินก็อยากได้สุขภาพก็ไม่ค่อยจะเอื้อ5ถ้วย5ไม้เท้าแม่หมอว่าปัญหาสุขภาพนี่แหละจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำงานกับการทำเงินของคุณเอาแม่หมอเตือนว่าตัวคุณต้องรักษาสุขภาพให้ดีอย่าป่วยนะคะอย่าป่วยอย่าเครียดแล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเป็นทีมหรือว่าต้องมีทีมมีลูกน้องหรือว่าต้องแบบในทีมดูแลกันให้ดีๆนะมันอาจจะแบบคือกำลังคนน่ะมันกำลังคนที่ขาดไปแหละจะคืออุปสรรคสำคัญในการทำงานนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วว่าแม่หมอว่าคุณยังโอเคอยู่นะเพียงแต่ในช่วงนี้ก็คือเหมือนกับให้เราระมัดระวังภาวะความเครียดนิดนึงเท่านั้นเองแล้วก็เหมือนกับบางทีเหมือนกับว่าเรารู้สึกแบบเราคิดเยอะอ่ะกลัวกังวลนู่นนี่ไปหมดอะไรเงี้ยไพ่บอกใจเย็นคุณก็อยู่ในพื้นที่ที่ดีแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเองก็ safe อย่างที่สุดแล้วดูแลตัวเองให้ดี เขาบอกว่าไงนะรักษาเนื้อรักษาตัวอย่าให้เครียดนะเป็นอันใช้ได้แล้วก็ทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันสามารถจัดการได้อย่างแน่นอนนะคือ standby เตรียมตัวทำงานใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลทีมให้ดีเท่านั้นเองค่ะโอ้โหชาวราศีกรกฎลุ้นด้วยแล้วนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่างานดีและเงินเข้าดีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะจ๊ะโอเค เรามาดูกันดีกว่าค่ะชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะเราจะต้องมูเตลูยังไง ทำยังไง นะเราถึงจะผ่านไปได้แล้วก็ปัง โอ้โห ราชินีพระจันทร์ คุณก็นักปฏิบัติไงคุณก็อาศัยพลังบุญเนี่ยจ้ะแสงบุญแสงตะเกียงเนี่ยจ้ะการปฏิบัติเซนส์ของตัวคุณเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมTemperance พลังจิตของคุณเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกทางอยู่แล้วรับรองคุณแก้ปัญหาได้พลังงานของคุณนะคือขึ้นมาเลยเซนส์ส่วนตัวของคุณหลายคนในพลังที่เกิดในราศีกรกฎอาจจะมีพลังพิเศษที่สามารถสื่อสารกับท่านพระพิฆเนศได้ท้าวเวสสุวรรณได้นะคะเป็นลูกหลานพระยมอาจจะเป็นลูกหลานของ ท้าวกุเวนเป็นลูกหลานของเจ้าพ่อเฮ่งเจียเป็นลูกหลานของ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะนึกภาพเจ้าพ่อเสืออะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าเป็นลูกหลานของคนที่ เขาเรียกนะสายพญานาคสายพญานาค ที่อย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลยติดปัญหาอะไรจุดธูปบอกกล่าวบอกเล่า90คนเหล่านั้นบ้านใครมีดวงแก้วสีน้ำเงินนะคะสีขาวนะคะที่บูชาเอาไว้จะตั้งเอาไว้หน้าพระประธานหรือว่าจะตั้งเอาไว้ที่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนก็ได้ค่ะคุณสามารถที่จะบูชาดวงแก้วด้วยดอกไม้เครื่องหอมหรือว่าเห็นภาพว่าคุณเอาดวงแก้วค่ะมาส่งน้ำ กำลังจะพูดอย่างหนึ่งนะถ้าใครบูชาดวงแก้วในลักษณะเป็นดวงแก้วของพญานาคหรือเป็นดวงแก้วของเจ้าบาดาลหรือเป็นดวงแก้วที่เป็น เอาเป็นว่าเป็นดวงแก้วแล้วกันอะ ถ้าบ้านคุณฝนตกเป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคถ้าบ้านคุณฝนตกอ่ะลองเอาดวงแก้วใส่ขันนะคะแล้วก็ออกมาวางไว้กลางสายฝนแล้วอธิษฐานขอการชำระเสร็จแล้วอะค่ะให้เอาดวงแก้วนี้แหละกลับมาสวดมนต์แล้วกลับมาบูชาอีกคุณอาจจะเห็นพลังอะไรที่มาจากที่มันเขินเขาเรียกว่าอะไรนะพลังจากการชาล้างพลังธรรมชาติที่ชาล้างอะมันจะช่วยทำให้เหมือนกับว่า มันเป็นพลังทางธรรมชาติอะมันจะเป็นพลังที่ดึงดูดในตัวคุณเพราะว่าถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงนะแม่หมอว่าชาวราศีกรกฎที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่หลายคนมีเซนส์มีสัมผัสเหมือนกับตอนนี้คุณต้องดึงธาตุดินน้ำลมไฟอะออกมาให้มัน balance แล้วก็ยืนตัวเองเอาตัวเองยืนให้มั่นยืนให้นิ่งเพราะว่ามันมีแสงสว่างเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณมีการปรับเปลี่ยนมีทิศทางสำคัญสุดเลยคือไพ่ Devil มันบ่งบอกถึงว่าคุณไม่ตายหรือแล้วคุณรอดแล้วคุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้เพียงแต่ว่าในวันนี้มันอาจจะตึงหรือมันอาจจะแบบว่าอีกนิดเดียวโค้งสุดท้ายอ่ะแต่สุดท้ายแล้วว่าพลังจากกำลังจิตของคุณนะพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือพลังจากการบูชาสิ่งที่คุณบูชา มันเกื้อหนุนกันอย่างในพื้นดวงที่พูดไปไงว่าเฮ้ยในเดือนนี้เป็นเดือนที่พลังบุญมาหาคุณมากๆเลยนะชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นแบบคือในเดือนนี้คุณต้องมูเตลูอ่ะคือคุณต้องมูเตลูแล้วต้องเชื่อมั่นที่สำคัญสุดเลยนะรักษาใจกำลังพลังจิตกำลังใจนี่แหละเป็นตัวดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาแล้วเป็นตัวแก้ไขแล้วปรับเปลี่ยนเฮ้ยราศีคุณต้องบอกว่า ต้องพูดว่าไงเดียต้องพูดว่า พลังดวงคุณมันกำลังแบบมันกำลังมีการเคลื่อนไหวแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับ มันมีการยืดหยุ่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็มันกำลังปรับสภาพเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในราศีกรกฎหรือเป็นชาวราศีกรกฎอะไรอย่างเงี้ยคุณปรับตามสภาพดวงปรับตามธาตุในร่างกายเฮ้ยแล้วคุณจะเห็นการปรับเปลี่ยน คุณจะเห็นการปรับเปลี่ยนลองดูก็ได้ว่าช่วงนี้อารมณ์ยังแบบเหมือนพลิ้วไปพลิ้วมาเลยหรือบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในการวิถีการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ดีเราก็เลยทำแบบนี้มันมีการปรับเปลี่ยนไงมันมีแบบเหมือนกับปรับให้สภาพมันเข้ากับธาตุของโลกให้เข้ากับพลังงานของโลกอ่ะลองดูชาวราศีกรกฎแม่หมอส่งกำลังใจให้นะคะแต่ว่าเป็นราศีที่ต้องบอกว่า ลุ้นจนนาทีสุดท้ายอยู่เหมือนกันนะดังนั้นนะขอให้จิตใจมั่นคงเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อมั่นในพลังบุญเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในพรที่เราขอไปแล้วก็ที่สำคัญคือตั้งหลักตั้งใจให้ดีมีงานมาปุ๊บทำอะไรปุ๊บวางแผนให้ดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ